สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมาสอนท่านผู้ชมรักษาเข่าตัวเองครับ ให้หายจากอาการทรมานจาก เข่าติด เข่าเสื่อม เจ็บเข่า เข่าบวม วันนี้จะมาสอนนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ รับรองว่าคุณก็จะหายอย่างแน่นอนนะ อาจจะใช้ระยะเวลาสักหน่อยแต่รับรองว่าหายครับ ใครก็ตามนะครับ ที่มีอาการดังต่อไปนี้นะฮะ ถ้าเป็นเหมือนผมทำตามครับ คุณดีขึ้น อาการก็คือ <coughs> เข่ามีอาการเจ็บมีอาการปวดมีอาการแสบ นะครับ มีเสียงดังที่เข่าก็แก๊กก็แก๊กนะครับ เวลาเดินรู้สึกเจ็บ เวลานั่งเนี่ยเป็นหนักๆรู้สึก เข่าติด นั่งไปปุ๊บเนี่ย เวลาจะลุกขึ้นมาอุ๊ยปวดชานะ ต้องค่อยๆง้างออกเนี่ย อาการแบบนี้เป็นหรือเปล่านะครับ บวมมีอาการบวมใต้เข่า รอบๆเข่า เข่ารู้สึกเสียรูปนะครับ เดินรู้สึกขาโกงๆ มีอาการแบบนี้หรือไม่นะครับ เสียวปื๊ดปาดฮะ แสบ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้นะครับ ทำตามผมครับ อาการจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนครับ <coughs> ท่ารักษาเนี่ยนะครับ มีอยู่แค่สามท่าครับ ท่าที่หนึ่งครับ นั่งก็ได้ ยืนก็ได้นะครับ ตีใต้เข่าครับ ตีแบบนี้ครับ ทุบก็ได้ ตีก็ได้ ตีรอบๆนะครับ แรงแค่ไหน อย่าให้เจ็บ ให้รู้สึกดีครับ ตีรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ตีรอบๆนะครับ ตีรอบๆ ทุบก็ได้ ตีก็ได้นะครับ รอบๆ ทำอย่างนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ตีอย่าให้เจ็บนะครับ ให้รู้สึกดี ให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองครับ ง่ายๆ เตะครับ เตะนี้ เตะออกไปครับ นั่งเตะก็ได้ ยืนเตะก็ได้นะครับ ให้รู้สึกกระดูกมันยืดออกจากกัน เตะแรงแค่ไหน ให้รู้สึกดีครับ อย่าให้รู้สึกเจ็บ ให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ เป็นข้างไหนก็เตะข้างนั้น เตะไปครับ อย่าไปเตะแบบ ฟุตบอลนี้ไม่เอานะครับ เตะแบบให้รู้สึกผ่อนคลาย กระตุก เตะไปข้างหน้า จะนั่งจะนอนได้หมดครับ ขอให้เตะได้นะครับ <coughs> ทำกี่ครั้งนานแค่ไหน แล้วแต่ แล้วแต่เราครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้นะครับ ทำแค่เช้าเย็นก็ได้ ขอให้ได้ทำในวันนั้นนะครับ จะกี่ครั้งก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ให้รู้สึกเราสบายนะครับ ให้รู้สึกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเตะ การตบตีใต้เข่านะฮะ แล้วแต่ท่านครับ นานแค่ไหนก็ค่อยๆทำไปนะครับ ให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายนะครับ มันจะรู้สึกโล่งๆนะครับ ท่าสุดท้ายครับ เป็นการนั่งคุกเข่า ซึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บหนึ่งชม ให้ท่านผู้ชมนั่งคุกเข่าแบบนี้นะอยู่บนเตียงหรืออยู่บนอะไรก็ได้ทั้งสองข้าง นี่ครับอย่างเงี้ย ให้ข้อเข่ามันพับนี้ให้ได้นะครับ อย่างเงี้ยประมาณสัก สามสิบวินาทีครับ แรกๆมันจะทำไม่ได้นะมันจะปวดพอเราจะนั่งมันจะเด้งนะครับปื๊ดโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวไหวปวดปวดปวดต้องออก ค่อยๆฝืนครับได้แค่ไหนเท่านั้นวันแรกอาจจะนั่งไว้ปุ๊บโอ๊ยปวดสักพักนึงไม่ถึงสามนาทีโอ๊ยไม่ไหวแล้วออก ก็ได้ครับแต่ต้องทำทุกวันนะครับทำจนกว่าท่านผู้ชมจะนั่งไปเงี้ยแล้วแช่ได้สบาย แรกๆมันจะไม่ได้ผมบอกก่อนนะแรกๆพอพอนั่งจะนั่งอย่างนี้ปุ๊บมันเด้งเลยนะโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดลงนี่คืออาการของคนที่ ปวดเข่า เจ็บเข่าเข่าเสื่อม นะครับ จะต้องทำท่าพวกนี้ได้ทั้งหมดสามท่าเองเห็นไหมไม่ยากนะครับ สามท่าไม่ยากเลยนะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นตั้งใจทำนะ ทั้งหมดก็สามท่าใช่ไหมไม่ยากเลยนะครับ ตีเตะ แล้วก็ไปนั่งนะครับ ทำนานแค่ไหนเนี่ยประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับ ใครเป็นหนักก็อาจจะมีสี่ห้าหกเดือนแล้วแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยนะครับแต่ตัวผมเนี่ยเป็นมานานนะครับแล้วก็ทำท่าเนี่ยประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยดีขึ้นแล้วค่อยๆหายจนไม่รู้ตัวว่าเป็นเลยนะครับ ถามว่าหายขาดไหมไม่ขาดนะมันหายก็จริงอะแต่ถ้าเรา ยังไปทำอะไรที่เราไม่รู้ มันก็จะกลับมาเป็นอีก มาดูครับว่าอะไรที่เราไม่รู้ที่ทำให้เราเจ็บเข่ามากขึ้นนะครับ การที่เราปวดเข่าได้นะเนี่ยคือเข่าเรามีสองส่วนนะ ข้อเข่า ตัวหุ้มข้อนี่แหละมันมีมันมีปัญหาจากตัวหุ้มข้อนะครับเราจะเรียกภาษาชาวบ้านนะก็คือเยื่อบุข้อมันจะเป็นเยื่อบุบางๆนะครับเอาไว้ให้เข่าเรานั้นนะไม่กระแทกไม่ชนกันนะไม่เสียดสีกัน ไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นตัว support ครับทำให้เข่าเราขยับได้นะครับ เป็นเยื่อบุบางๆครับถ้านึกนึกถึงกระดูกหมูที่เอาไปต้ม ข้อกระดูกมันจะมีวุ้นขาวๆใช่ไหมขอบกระดูกอยู่นั่นแหละนั่นแหละนั่นคือของเรา คราวนี้ไอ้ตัวนี้มันมักจะเสื่อมครับมันมักจะเสื่อมบางลงบางลง บางคนไม่บางแตกเลยครับแตกออกจากกันพอแตกปุ๊บกระดูกมันเสียดสีกันครับมันจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กแก๊กนะเสียดสีกันแล้วก็มีอาการเจ็บปวดชา ร้อนผ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่า ไอ้ เยื่อบุของเรานะมันฉีกเสื่อมแตกนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ พอมันแตกเสร็จมันจะผลิตน้ำขึ้นมาครับร่างกายเรามันจะผลิตน้ำขึ้นมาเพื่อรักษาของมันเองนะครับ คราวนี้น้ำตัวนั้นมันก็จะบวมอยู่ใต้เข่าอย่างนั้นนะครับไม่หายไปไหนสักทีเพราะว่ามันผลิตน้ำขึ้นมานะครับ ต้องไปเจาะ ใช่ไหมหลายคนต้องไปเจาะออกแต่ถ้าเกิดทำตามผมไม่ต้องเจาะแล้วนะครับ ค่อยๆตบค่อยๆตีไปมันจะกระจายไปเองนะครับ นี่คือหลักการของเข่าฮะแล้วคราวนี้เวลาเราไม่รู้ว่าทำไมเข่าเราถึงเสื่อมไวเสียหายไว มันมีไม่กี่สาเหตุครับ สาเหตุแรกๆก็คือการที่เรานั้นใช้เข่านานเกิน เช่นการยืนนานๆนะครับ ยืนอย่างเงี้ยนานๆ วันหนึ่งประมาณสัก ยืนแช่นะ สามสี่ ชั่วโมง ติดต่อไประยะเวลาถึง ห้าถึงสิบ ปีจะมีอาการเริ่มปวดเข่าแล้ว เพราะน้ำหนักมันบดขยี้ลงไปนะครับ ทำให้เยื่อเยื่อบุเรานั้นบางลงแล้วก็แตกได้ง่ายนะครับ คราวนี้สาเหตุหลักๆที่เห็นเยอะเลยนะ ที่แบบเป็นโคตรไวเลยก็คือการขึ้นกระไดครับ เวลาเราก้าวขึ้นกระไดนะครับ ตอนก้าวไม่เป็นไร แต่ตอนที่จะก้าวต่อไปนะครับ มันจะทิ้งน้ำหนักลงไปครับเวลาเราก้าวใช่ไหมเราเหยียบขึ้นไปเงี้ยอีกข้างหนึ่งไอ้ข้างที่เหยียบอยู่อ่ะ มันรับน้ำหนักเต็มที่เลยนะ เราถึงจะก้าวต่อไปใช่ไหมพอก้าวต่อไปแล้วก็รับน้ำหนักเต็มที่อีก เหมือนการยืนขาเดียว แต่เป็นการก้าวขึ้นก้าวขึ้น ทำให้เยื่อบุเรานั้นเสียหายอย่างรุนแรงโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงการขึ้นกระไดบ่อยๆ นะครับ ใครที่มีบ้านสองชั้นเนี่ยโอ้โหเวลาขึ้นกระไดอ่ะ ก้าวขึ้นเอามือช่วยก็ได้ครับ หรือจับราวกระไดไว้แล้วค่อยก้าวแล้วเอามือจับราวกระไดไว้นะครับ อย่าไปเดินขึ้นตุ๊บตับตุ๊บตับหรือเดินลงเลยนะ เข่าจะเสื่อมไวมากนะครับสำหรับหลายๆคนที่เล่นกีฬาอีก เช่นบาสเกตบอล เพราะต้องกระโดดขึ้นไปชูตแล้วกระแทกลงนะวอลเลย์บอลตะกร้ออะไรพวกเนี้ย เข่าจะไปไวเลยครับ เข่ามันจะเยื่อบุมันจะเสื่อมไวมากนะครับ บางทีเอ็นหัวเข่าฉีกเลยนะ เพราะว่ามันเกิดการกระแทก นั่นต้องระมัดระวังนะครับ ทำตามที่ผมสอนครับสามวิธีง่ายๆนะง่ายๆเลยเดี๋ยวมันจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายก็จะหายเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับมันไม่สามารถที่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้หายนะ มันค่อยๆทำนะครับค่อยๆสะสมค่อยๆบริหารค่อยๆสร้าง ความแข็งแรงนะครับขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วคุณก็จะหายเป็นปกตินะจะปวดมากี่ปีก็ช่างทำตามผมรับรองว่าอาการดีขึ้นแน่นอนครับ ถ้าชอบรายการผมก็อย่าลืมนะฮะสามารถที่จะสนับสนุนรายการผมให้เดินหน้าต่อไปได้ด้วยการโดเนทตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับ วิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับถ้าเกิดท่านชอบรายการผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่โดเนทที่บริจาคเป็นกำลังใจให้กันนะครับห้าบาทสิบบาทขอบคุณมากๆครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปและได้นำไปพัฒนาคลิปและช่องให้มันดีมากขึ้นนะครับ สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมกดแชร์เนี่ย คลิปนี้ก็ส่งไปยังผู้ป่วยที่เขาเป็นเข่าเสื่อมเข่าล็อกเข่าติดอยู่เนาะเขาก็ไม่รู้วิธีรักษาเนาะแล้วก็ไม่รู้วิธีป้องกันด้วย ส่งให้เขาครับเขาก็จะได้รู้ท่านก็รู้นะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายท่านและกับผู้อื่นมากๆขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผมครับ